ค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้แม่จุ๋มจะมา สาธิตวิธี packing หอยเชอรี่สีทองส่งให้ลูกค้านะคะ ที่ อยู่ระยะใกล้แล้วก็ ลูกค้าที่มารับหน้าฟาร์มนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่อยากเรียกว่าฟาร์มหรอกเนาะ เพราะหอยเราก็ยังไม่ได้เยอะมากพอที่จะ ต้องเรียกว่าฟาร์มนะคะ เอาเป็นว่าที่หน้าบ้านกันแล้วกันที่บ้านนะคะ ค่ะ อันนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ ตอนเช้าพี่จุ๋มเอาตำลึงให้กินค่ะ อันนี้คือหอย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เมื่อวานนี้ล้างบ่อ ก็เอากล้วย นะคะ อันนี้ตำลึงกำลังกินนะคะ เดี๋ยวเอากล้วยออกก่อน อันนี้เปลือกกล้วยนะคะ กล้วยหอม เมื่อวานนี้ซื้อกล้วยหอมมาแล้วก็ เอามาทานเปลือกมันเหลือก็เอามาให้ หอยเชอรี่ทานนะคะ อันอาทิ้งแล้วเดี๋ยวน้ำจะเน่านะคะ เมื่อวานนี้ก็เอาปลีกล้วยค่ะ มาดูลูกหอยนะคะ อันนี้ลูกหอยตัวละ10 บาทที่จุ๋มจำหน่าย เดี๋ยวจุ๋มจะ packing ให้กับลูกค้านะคะ เขาสั่งมา200 บาท แม่จุ๋มก็ไม่ได้ จำหน่ายราคาแพงอะไรมากมายนะคะค่ะ ถ้าหน้าฟาร์มก็ลดเป็นกรณีพิเศษเซลล์คู่ละ60นะคะ ก็มีลดแลกแจกแถมกันไปตามเรื่องราวนะคะ ดูลูกหอยทานเปลือกกล้วยหอมค่ะ เห็นไหมคะแสงสะท้อน นี่ปลีกล้วยนะคะ นี่ลุมเลยลุมสกรรมเลยนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธี packing หอยกันนะคะ อันนี้คือหอยที่ แม่จุ๋ม ตักมาแล้วนะคะ อันนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์วิธี packing ก็จะ packing ใส่ บรรจุหีบห่ออย่างนี้นะคะ ถ้าส่งระยะใกล้นะคะค่ะ ก็จะเป็นแบบมีน้ำนะคะ เราไม่ต้องพักหอยให้หอยมันนอนหลับนะคะ ก็คือแบบเอาสดๆเลย เวลาหิวหอยมันก็จะกินจอกแหนดอกกุหลาบนี่นะคะ อันนี้คือจุ๋มจะเตรียมให้ลูกค้าใส่ในกล่องทัพเปอร์แวร์นี้นะคะ มันจะเพิ่มความเย็นความชุ่มชื้นให้กับหอย ค่ะ วันสองวันนี้ก็ไม่ตายนะคะ เห็นเพื่อนเอาไปที่จังหวัดอุบลนะคะ ที่เขาสั่งกับจุ๋มนะคะ ก็ไม่ตายค่ะ2 วันอยู่ในกล่อง ค่ะ ถ้าอากาศอุณหภูมิอยู่ ในจุดที่พอดีไม่ร้อนมากจนเกินไปเขาก็อยู่ได้นะคะ ไม่ตาย ค่ะทดสอบมาแล้วนะคะ ส่วนวันนี้ก็จะส่งระยะใกล้ไปส่งที่สมเด็จนะคะ คุณพ่อน้องโฟนจะเอาไปส่ง เพราะว่ามีลูกค้า NT สั่งนะคะ200 บาทไม่เยอะละค่ะแต่ว่าถ้าเอาไปแล้วก็คุ้มนะคะค่ะแม่จุ๋มก็ ให้ลูกหอยไป15 ตัวนะคะ แล้วก็มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์2 คู่ นะคะวันนี้ประเดิมก็เลยแถมอีกตัวหนึ่งปกติ ที่เขาขายกันในเฟซเนี่ยก็คู่ละ80แต่แม่จุ๋มไม่ได้ขนาดนั้นนะคะก็ประมาณ60 บาท กันเองนะคะค่ะ เปิด โปร ช่วงโปรโมชั่นนะคะวันนี้นะคะอันนี้พันสนิมนะคะพันสนิมจะเป็นแบบนี้แต่ข้างในเนื้อจะเป็นสีขาว อันนี้สีทองเลยทั้งเปลือกทั้งเนื้อนะคะ ค่ะอันนี้เป็นแม่พันธุ์ทีนี้เสร็จแล้วนะคะ แม่จุ๋มก็จะเอาดอกจอกดอกกุหลาบใส่นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะโอเค เราก็จะใส่เพิ่มความ ชุ่มชื้น ให้กับตัวหอยนะคะแล้วก็ลูกค้าที่เอาไปเนี่ยก็สามารถที่จะไปขยายพันธุ์ จอก ดอกกุหลาบนี้ได้นะคะใส่ในอ่างเลี้ยงเลยนะคะไม่ตายแล้วก็มันจะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆตอนที่จุ๋มซื้อมาก็แบบนี้ละค่ะ เขาก็ให้มาเราก็เอาไปขยายพันธุ์เป็นอาหารของหอยของอะไรช่วงแรกๆเราก็หาพวกพืชน้ำหาผักหาอะไรมันกินได้หมดค่ะ ให้มันทานนะคะให้มันกิน แล้วก็เราก็เลี้ยงพวกนี้ค่ะเลี้ยงไปสัก ไม่นานหรอกค่ะเดี๋ยวมันก็โตมันโตเร็วมากนะคะ ทีนี้ฝาปิดนี่เราจะไม่ปิดแบบอันนั้นนะคะ ปิดสนิทนะคะแต่เราจะเปิดทำเป็นให้มันมีอากาศนะคะ ค่ะเราก็ปิดลงไปเลยนะคะ ง่ายๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะ ก็ หอยมันก็ไม่มีปัญหาอะไร มันบรรจุง่ายไม่เหมือน สินค้าตัวอื่นต้องระมัดระวังเพราะหอยมันเคยอยู่ในดินเนาะธรรมชาติอยู่ในดินมันไม่มีน้ำมันก็ไม่ตายนะคะ อยู่แบบนี้มันก็อยู่ได้นะคะ จุดนะคะ แพ็คกิ้ง พอดีจับข้างหนึ่งจับมือถือขออภัยนะคะ เดี๋ยวกดลงไปแรงๆก่อน อันนี้ก็เป็นห่อข้าวธรรมดานี่แหละค่ะ ทัพเปอร์แวร์พลาสติกนะคะอย่างดีแม่จุ๋มซื้อมานะคะ ทีนี้ก็จะเป็นถุงประมาณนี้นะคะถุงไฮโซ เดี๋ยวเสร็จแล้วเป็นยังไงจะให้ดูนะคะ นี่คือหอยที่เราบรรจุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ พร้อมที่จะนำส่งลูกค้าวันนี้นะคะ สายด่วนที่อำเภอสมเด็จ บริษัท NT นะคะ ที่สมเด็จนะคะ ค่ะ ให้แม่ด้วงแม่ด้วงก็เป็นเพื่อนแม่จุ๋มนี่แหละค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตอาบน้ำไปทำงานแล้วนะคะ สายแล้วค่ะ อันนี้แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมส่งลูกค้าแล้วนะคะ ค่ะแม่จุ๋มก็แถมไข่ให้ด้วยนะคะฟองไอรังหนึ่งนะคะ ไข่รังหนึ่งนี่ก็ รังก็ไม่ใหญ่หรอกค่ะ แต่ลูกเยอะมากประมาณ300-400ตัวนะคะ หลังนี้นะคะ ถ้ามัน สำลิดผลเป็นตัวออกมาหมดก็จะได้ลูกเยอะมากเลยนะคะค่ะ อันนี้กันเองนะคะ ลูกค้า ค่ะ อันนี้พ่อปุ้ยจะไปส่งที่สมเด็จนะคะ NT แม่ด้วงรอรับนะคะ